Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100%ครับ
ไม่ใช่อาคอนประจำธาตุต้องเป็นคนให้นะแต่ในเกมก็ยังไม่ระบุแน่ชัดว่าจะเจาะจงใครอีตรงเนี้ยผมว่ามันบอกใบ้เรามาแบบมันไม่รู้จะใบ้ยังไงแล้วเนาะ เรียกง่ายๆคือเรื่องแรกก่อนเลยที่คนยังสงสัยอยู่เขาบอกว่าเอ้าถ้าเกิดแบบว่า เฟอร์คารอตายเนี่ยนิวเลตก็จะต้องกลายเป็นเทพน้ำสิคำตอบคือไม่นะครับคุณเดี๋ยวผมถามแบบนี้ก่อนว่าคุณจำได้ไหมว่ามันมีเป็นแสนคดีที่ถูกพิพากษาในโรงอุปรากร ถูกไหมเป็นแสนคดีที่ถูกพิพากษาในโรงอุปรากรแล้วไอ้เป็นแสนคดีนั้นน่ะ มันก็สร้างก่อให้เกิดพลังที่เรียกว่าอินดิมิเทียมตอนแรกเรามาถามกันว่าพลังงานขนาดนั้นน่ะมหาศาลขนาดนั้นน่ะเฟอร์คารอจะเอาไปทำอะไรเหรอ แบบพิพากษามา500ปีอ่ะเก็บอินดิมิเทียมไว้แบบเบิ่มๆเลยอ่ะจะเอาพลังระดับนั้นอ่ะไปทำอะไร นึกออกใช่ปะ จะเอาพลังระดับนั้นไปทำอะไรคำตอบของเฟอร์คารอคือทำลายบัลลังก์สวรรค์ ทำลายบัลลังก์สวรรค์ที่ไม่ใช่บัลลังก์สวรรค์สิต้องบอกว่าทำลายบัลลังก์ของเทพน้ำเพื่อที่จะหยุดแบบ หยุดชะตาของแบบของชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะนึกออกปะทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นตรงนี้ทุกคนต้องเข้าใจ concept ก่อนนะครับว่าอะไร นะ concept ของมันคือ การหลอกชะตาเพื่อนๆต้องเข้าใจคำว่าหลอกชะตากรรมก่อนนะครับ หลอกชะตาของเฟอร์คารอคืออะไรคือมันมีคำทำนายว่า เทพน้ำจะต้องอยู่โดดเดี่ยวถูกไหม key หลักของคำทำนายคือมนุษย์จะละลายและเทพน้ำจะอยู่โดดเดี่ยวบนบัลลังก์ดังนั้นน่ะวิธีการที่จะทำให้คำทำนายไม่เป็นจริงคืออะไรมันจะต้อง ทำลายบัลลังก์ของเทพน้ำทิ้งเว้ย เทพน้ำจะต้องไม่มีอีกต่อไปคำทำนายมันจะได้แบบว่าไม่เป็นผลเพราะอะไรรู้ไหมคือ เอ็นน่ะหรือนิโคอ่ะที่เป็นผู้พยากรณ์ที่แม่งสามารถทำนายชะตากรรมของเทรวัตได้เนี่ยเขาบอกว่าชะตากรรมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงได้แต่มันเปลี่ยนแปลงได้ยากมาก ใช้คำนี้นะเนี่ยกลับไปยังที่พักเนี่ยนะเหมือนกับแบบว่าถ้าเกิดแก้วน้ำมันจะตกอ่ะแก้วน้ำมันก็ต้องตกอยู่ดี นะไม่ว่ายังไงแก้วน้ำมันก็ต้องตกอยู่ดีแล้วทำยังไงล่ะแก้วน้ำถึงจะไม่ตกได้เราก็ต้องทำให้มันไม่มีแก้วน้ำตั้งแต่แรกเว้ย ประมาณนั้นดังนั้นน่ะในคำทำนายที่บอกว่า เฮ้ยเทพน้ำเนี่ยจะต้องอยู่บนบัลลังก์คนเดียว เลสเซว่าถ้าเกิดตัวของเฟอร์คารอเนี่ยยอมสละตำแหน่งแล้วก็ยอมตายบัลลังก์เทพน้ำก็ยังอยู่เว้ยมันก็จะต้องมีคนไปเป็นเทพน้ำต่อจากเฟอร์คารออยู่ดีดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำก็คือทำลายบัลลังก์เทพน้ำเว้ย ทำลายบัลลังก์เทพน้ำเพื่อที่จะได้ทำให้ชะตากรรมอ่ะมันเปลี่ยนแปลงก็คือไม่มีบัลลังก์เทพน้ำเอาแล้วไอ้คำทำนายที่บอกว่าเทพน้ำจะอยู่โดดเดี่ยวบนบัลลังก์อ่ะมันก็จะไม่เป็นจริงดังนั้นมันจะขัดมากเว้ยถ้าทุกคนบอกว่านิวเลตแม่งขึ้นครองเป็นตำแหน่งเทพน้ำอีกต่อไปอ่ะคือมันไม่ใช่เทพน้ำไงนิวเลตเนี่ยครับหลังจากที่ได้รับเจตจำนงของเฟอร์คารอมาแล้วอ่ะนะก็คือที่นิวเลตบอกว่าเจ้าเล่ห์นักนะเฟอร์คารอเพราะเขารู้ว่าเฟอร์คารอเนี่ยต้องการจะทำให้นิวเลตอ่ะรักมนุษย์แล้วก็ปกป้องมนุษย์ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่ก็ตามดังนั้นในตอนนี้นิวเลตก็เลยสร้างบัลลังก์มังกรขึ้นมาครับเป็นบัลลังก์ของตัวเองตอนนี้เขาได้นำพลัง1ใน7ของโลกกลับมาแล้ว สร้างบัลลังก์และตำแหน่งของมังกรที่สมบูรณ์ขึ้นมาใหม่อันเนี้ยบัลลังก์ที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่บัลลังก์เทพน้ำคำพยากรณ์ก็เลยไม่เป็นจริงคำพยากรณ์มันก็เลยแตกเป็นไปไม่ได้แล้วและตอนนี้ครับพลังก็คือกลับคืนมาสู่มังกรแล้วหนึ่งนั่นเท่ากับว่าพลังของ มังกรที่ถูกควบคุมโดยสวรรค์ตอนนี้เหลือเพียงแค่6ธาตุเว้ยคือพอเข้าใจ concept นี้แล้วอ่ะทุกคนจะตัดนิวเลตเป็นเทพน้ำออกไปเลยเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดนิวเลตยังเป็นเทพน้ำอยู่เท่ากับว่าสิ่งที่เฟอร์คารอมันทำอ่ะมันสูญเสียไปเลยเว้ยเพราะเฟอร์คารอต้องการทำลายล้างบัลลังก์เทพน้ำนึกออกปะเพื่อที่จะไปขัดกับคำพยากรณ์ ถ้าเกิดเข้าใจ concept ตรงนี้ปุ๊บเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ปะ